ที่ผมกำลังเหยียบอยู่นี่นะครับหรือตะแกรงสี่เหลี่ยมที่ช่างเขากำลังทำกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กพื้นนะครับจริงๆเนี่ยส่วนมากแล้วเขาเอาไวเมดก็ได้ไวเมดจะเป็นม้วนๆเป็นตะแกรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่ต้องมานั่งผูกให้เมื่อยนิ้วไม่ต้องมาจ้างคนงานให้เต็มเนี่ยคุณผู้ชมดูง่ายเลยพี่สองคนนี้ก็เป็นพี่ผู้ชายแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆค่าแรงอ่ะผมว่ามีแล้วแหละวันหนึ่ง500 บาทเอาอย่างน้อยๆอ่ะโดยประมาณเนี่ยนะ นี่ฝั่งนี้อีก3ท่านคุณผู้ชม5ท่านเห็นไหมสมมุติว่าวันละ500เท่าไหร่ละ5 5 2โอ้คิดเลขไม่ทันเลยตอนนี้ <laughs> ประมาณก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับ นะ5 5 25 2,500เนาะไม่รวมค่ารถค่าข้าวค่านู่นค่านี่อะไรก็ว่าไปทีนี้ถ้าเอาไวเมดมาวางเนี่ยนะครับแค่10 นาทีก็เสร็จแล้ว นะครับแต่อันเนี้ยผูกก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงใช้ ค่าแรงเยอะแต่ความแข็งแรงมันก็ต่างกันคุณผู้ชมนะครับทีนี้ถ้าไวเมดเหล็กมันก็จะได้ประมาณ4 มิลแอดมันก็จะได้ประมาณ20อะไรประมาณนี้แต่อันนี้เราสามารถทำระยะแอดได้นะครับเหล็กเราก็เพิ่มขนาดได้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐสิริพัฒนาการหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเคยมาถ่ายไปแล้วตอนนั้นมาตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะคุณผู้ชมนะต้องบอกให้เลยว่าเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยเราทำการตอกเราทำการเช็คเราทำการตรวจเรามีวิดีโอ confirm ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับถ้าคุณลูกค้าบอกว่าขอวิดีโอ confirm เรามีให้เลยมีวิดีโอเช็คโบเขาคุณลูกค้าไม่ต้องมาจ้างคนมาเช็คไม่ต้องจ้าง consult ขออนุญาตพูดผิดฮะไม่ต้องจ้าง consult เข้ามาตรวจนะครับคือเอาง่ายๆเราตรวจดูแลให้ยันจบเลยคุณผู้ชมและต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ปัญหาที่หลายๆคนเจอกันแล้วก็แก้กันไม่ตกนั่นก็คือพื้นโรงจอดรถทรุดนะครับเป็นปัญหาที่แบบหลายๆคนเจอกันแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะหนียังไงเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาซื้อหมู่บ้านเนี่ยเราไม่สามารถไปสั่งได้นะพี่ครับพื้นโรงจอดรถลงเสาเข็มให้ด้วยพี่ครับทำเขื่อนกันดินสไลด์รอบบ้านให้ด้วยไปสั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เราก็ต้องรับสภาพเพราะว่าเวลาเราซื้อบ้านหลังใหญ่แบบนี้หลังเนี้ยผมบอกให้เลยว่า 15 20 25 30 ในโครงการนี้มีหลายไซส์หลายขนาด ดังนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 15 แน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อเราซื้อบ้านหลังใหญ่เราก็ได้บ้านได้ทุกอย่างโอเคหมดตอนส่งมอบบ้าน แต่พออยู่ๆไปคุณผู้ชม ปัญหาที่ทุกคนหลีกหนีไม่ได้แล้วก็ยังไงก็ต้องเจอนั่นก็คือพื้นโรงจอดรถทรุด ต่อให้คุณไม่ได้ต่อเติมหลังคา ต่อให้คุณไม่ได้ทำอะไรกับมัน มันก็ทรุดนะครับคุณผู้ชมนะ ทีนี้ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าเวลาคุณจะซื้อหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยคุณต้องไปดูก่อนว่าเดิมทีเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาทำการถมดินแล้วสร้างเลยหรือเปล่า เพราะบางที่คุณผู้ชมเป็นบ่อน้ำบ่อปลาเป็นที่ทิ้งขยะนี่หนักสุด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาคุณจะทำอะไรกับบ้านคุณในอนาคตเนี่ยมันทำยากถ้าเป็นบ่อน้ำถ้าถมแล้วสร้างเลย บอกให้เลยว่าบ้านเนี่ยไม่ทรุดหรอกเพราะบ้านอยู่บนหัวเสาเข็ม แต่ถนนในโครงการหมู่บ้านอย่างถนนสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมทรุดแน่นอนยังไงก็ทรุด สวนทรุดเร็ว ถนนบ่อพักท่อระบายเนี่ยมันไปหมดมันไปด้วยกันหมด แม้กระทั่งเดินเข้ามาในรั้วบ้านคุณที่เป็นลานจอดรถแบบนี้ก็ทรุดเหมือนกันเพราะว่าพื้นทั้งหมดมัน on ground นะครับคือเขาถมแล้วเขาก็บดอัดแล้วเขาก็สร้างเลยอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันยังไม่ได้ตัวมันไม่ได้ที่มันก็มีปัญหาคุณผู้ชม ทีนี้ เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่านะครับเดิมทีเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปลาแล้วก็เลือกที่จะไม่ซื้อถูกไหมทีนี้เราไปซื้อที่เขาถมแล้วถมไว้ทิ้งไว้10 ปีแล้วรู้ว่าตรงนี้ถมมา10 ปีแล้วซื้อหมู่บ้านนี้ดีกว่า ถ้าคุณชอบทำเลนั้นก็โชคดีไป แต่คนที่ซื้อบ้านส่วนใหญ่นั้น เขาชอบทำเลที่เขาสะดวกสบาย เช่น ใกล้บ้านเก่า ใกล้คุณพ่อคุณแม่ ใกล้ที่ทำงานภรรยา ใกล้ที่ญาติญาติอยู่ด้วยกัน เขาจะเลือกทำเลเป็นหลัก ดังนั้นเขาไม่สามารถเลือกได้ว่าอุ้ยถมนานถมน้อย เขาเลือกเสร็จแล้วเขาก็ต้องซื้อ พอซื้อเสร็จก็อาจจะเจอแบบนี้คุณผู้ชม ต้องบอกว่าพื้นโรงจอดรถเนี่ยนะครับโรงจอดรถนี่ใหญ่มากเลยนะ ผมบอกให้เลยนะดูจากสายตาผมเนี่ยจอดรถหน้าบ้านข้างในตัวอาคารเนี่ยได้ 3 คัน ถัดออกมาอีกคุณผู้ชม จอดได้อีก 3 คัน ผมว่า 6 คันนะอย่างน้อยนะครับสำหรับหลังนี้ ดังนั้นเนี่ยรถ 1 คันประมาณ 1 ตันกว่าๆนะครับผมตีไปเลย 1.5 ตันเฉลี่ยเอเวอเรสนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กเฉลี่ยเอเวอเรส 1.5 ตันนะฮะ2คันเท่ากับ 3 ตันคุณผู้ชม ถ้า 6 คันเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูดินะครับ9 ตัน 10 ตันโอ้โหมีนะมีแน่นอนดังนั้นเนี่ย เมื่อรถคุณเยอะคุณก็จอดอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะหรือถ้าไม่ทั้งวันเนี่ยอย่างน้อยๆคุณกลับบ้านมาเนี่ย6 โมงเย็นคุณไปอีกทีนึงเนี่ย6 โมงเช้า12 ชั่วโมงอะต้องจอดแช่อยู่ตรงนี้แล้วจอดพร้อมกันทุกคัน มันก็ทรุดเร็วทรุดเร็วพอมันทรุดเสร็จมันก็เกิดการกดทับที่มีความแตกต่าง คุณไม่งงนะ ถ้าตรงนี้จอดรถเป็นหลักคุณผู้ชมสังเกตได้ทำไมถ้าเจ้าของบ้านทำแต่ตรงนี้ ตรงนี้มันทรุดมากกว่าตรงอื่น ตรงนี้มันทรุดมากกว่าตรงที่ผมยืนเอาง่ายๆเลยเพราะตรงที่ผมยืน เขาไม่ค่อยได้จอดรถไงคุณผู้ชมเข้าใจไหมจอดส่วนมากก็จอดข้างในเนาะ ถ้ารถตรงนี้จอดนานๆจอดแช่ๆไว้เนี่ยมันกดทับมากกว่าจุดอื่น จุดนี้กดทับน้อยนี่ก็ทรุดมากกว่าดังนั้นเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยว่าตรงเนี้ยพอทรุดเสร็จแล้วก็มาแก้ปัญหานะครับเราแก้ปัญหาจากคลิปที่แล้วก็คือเราแก้ปัญหาโดยการลงเสาเข็มไมโครไพล์เราลงไปทั้งหมดกี่ต้นคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าไม่รู้นับตาม footing เลยนะครับมุมนั้นผมเห็น footing แล้วสังเกตอะไรที่มันบวกบวกกันเนี่ยมันจะมีเข็มอยู่ด้านล่างคานที่มันมาบวกกันแบบนี้นะฮะเพราะว่าเราทำทั้งคานซอยทั้งคานหลักดังนั้นเนี่ยยังไงแข็งแรงแน่นอนอ่ะบวก1บวกมุมนู้น2 3 4แล้วก็มุมนี้คุณผู้ชม5แล้วก็6ทั้งหมด6ต้นนะฮะเป็น ไอ22 นะครับเพิ่ม load ด้วยเพิ่มอะไรด้วย6ต้นเราวิ่งคานคอดินนะครับขออนุญาตก่อนวิ่งคานเราทำ footing ก่อน footing ขนาด60คูณ60นะครับสูง60เซนด้วยกว้างยาว60คูณ60เป็น footing ครอบลงไปในหัวเข็มพอครอบไปเสร็จคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เหล็ก footing อ่ะจะเป็นเหล็ก4เห็นไหมมีทั้งหมด4เส้นโผล่ขึ้นมา นะฮะโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะมัดกับคานนะครับตรงนี้เป็น center ของเข็มเลยเป็น center ของ footing เลย footing มันจะอยู่กรอบเนี้ยดังนั้นเนี่ยคานที่วิ่งไปฝั่งนู้นมันก็จะผ่านหัว footing footing ก็จะอมหัวเสาเข็มดังนั้นพื้นตรงนี้ยืนอยู่บนหัวเสาเข็มอย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งคานที่วิ่งจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะคุณผู้ชมก็ทำการผ่านหัวเสาเข็มเหมือนกันดังนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เสาเข็มอยู่นะครับจุดที่ผมยืนเนี่ยเป็นจุดที่เสาเข็มอยู่นะดังนั้นเนี่ยเสาเข็มเขาก็ต้องเฉลี่ยนะครับตามพื้นหน้าตัดหน้างานว่าทั้งหมดลงกี่ต้นระยะห่างเท่าไหร่นะครับเมื่อทำ footing เสร็จคุณรู้ขนาด footing แล้วต่อไปเราจะทำคานนะครับคานเนี่ยเราใช้เป็นคาน DB12 มาดูเหล็กก่อนมาดูเนื้อเหล็กก่อนอันนี้เป็นเหล็ก RB9 สังเกตนะเหล็กที่ไม่ขึ้นสนิมเนี่ย RB9 ประมาณนิ้วก้อยผม อันนี้ DB12 คือ12มิลอันนี้9มิลถ้ามันบิดถ้าเป็น DB อ่ะมันจะเป็นข้ออ้อยเป็นบ้อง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 แต่ถ้าเป็น RB อ่ะจะเป็นเรียบหน้าเรียบนะครับ เนาะทีนี้คานเนี่ยคุณผู้ชมสูงอ่ะระดับสูงเมื่อเทปูนจบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30เซนกว้าง20เซนนะอ่ะกว้างคือด้านนี้20เซนนะฮะสูง30เซนแต่คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆนะคุณผู้ชมว่าทำไมเราถึงมีอิฐบล็อกเนี่ยนะครับอิฐบล็อกเนี่ยที่เราเรียงเป็นบล็อกบล็อกอ่ะตรงนี้คือแบบคานนะครับแบบคานอ่ะมาดูตรงนี้อีกนี่คือแบบคานนะแบบคานเนี่ยสังเกตว่าเราจะเว้นช่องว่างระหว่างเหล็กกับปูนนะ อิฐอ่ะเห็นไหมเหล็กกับอิฐเหล็กกับอิฐเนี่ยเพื่อที่จะให้ตอนเทปูนเนี่ยปูนมันเข้าไป covering เหล็กก็คือปูนมันจะอมเหล็กหมดเลยดังนั้นเนี่ยเมื่อปูนอมเหล็กหมดเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะเกิดการทำปฏิกิริยาทำให้เหล็กผุเหล็กอะไรเนี่ยก็แทบไม่มีเลยนะครับทีนี้บางท่านเมื่อกี้เห็นเหล็กที่เป็นสนิมไหมเห็นเนาะบางอันก็เป็นสนิมบางอันก็ไม่เป็นสนิมนะครับต้องบอกว่าอันนี้ไม่มีความเสี่ยงหรืออันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากหน้างานเนี่ยเป็นหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยตอนที่ฝนตกมาเนี่ยนะครับมันก็มาทำปฏิกิริยากับเหล็กนี่แหละมันก็เป็นสนิมแต่เหล็กเนี่ยด้วยความหนา12มิลเนี่ยสนิมเนี่ยมันเป็นสนิมแค่ผิวๆเอากระดาษทรายขัดก็ออกนะครับแต่ถ้าบางท่านบอกว่าอุ้ยเหล็กเป็นสนิมเอาสีกันสนิมทาเหล็กไปเลยอันนี้อย่าทำนะครับเพราะสีกันสนิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกาะเข้าไปเคลือบเหล็ก พอทำการเทปูนอมไปแล้วเนี่ยนะครับปูนเนี่ยมันไม่ได้ไปอมเหล็กคุณผู้ชม มันไปอมสีกันสนิมนะครับก็ทำให้เหล็กกับปูนเนี่ยมันไม่มีการยึดติดกัน ดังนั้นห้ามทำนะครับเหล็กเป็นสนิมเหล็กโครงสร้างเป็นสนิมไม่ต้องตกใจนะครับความหนาเขาหนามาก แต่ถ้าเป็นเหล็กกล่องโอเคเหล็กกล่องที่เป็นเหล็กแบบทำโครงหลังคาบ้านเนี่ยเหล็กกล่องเนี่ยความหนาของเขาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่ประมาณ1มิลถึง2มิลสูงสุดก็คือ3มิลนะครับดังนั้นเนี่ยหนาสุดก็คือ3มิลคือหนามากแล้วแต่ส่วนมากช่างที่เขาจะใช้กันเนี่ยจะใช้ต่ำ2มิลแน่นอนนะครับทีนี้บางบริษัทอย่างของเราเนี่ยก็มีการระบุนะฮะว่าเหล็กกล่องเนี่ยหนากี่มิลจะระบุหมดเลยว่าเหล็กนิ้วคูณนิ้วหนากี่มิล3คูณนิ้วครึ่งกี่มิล4คูณ2กี่มิล6คูณ2กี่มิลมีระบุหมดนะฮะทีนี้ ระบุเนี่ยมันก็จะทำให้ความแข็งแรงเหล็กเนี่ยมันได้มาตรฐานตามที่เราเสนอไปนะฮะทีนี้เวลาฝนตกเนี่ยช่างเขาแบบ ยังไม่ได้ทากันสนิมเนาะพอฝนตกเสร็จสนิมมันขึ้นเลยทันทีนะ ถ้าขึ้นเลยเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่เกินสัก2เดือนเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าสนิมมันยังไม่ได้กินไปเนื้อเหล็กเลยนะครับเอากระดาษทรายขัดขัดขัดลูบๆเสร็จทากันสนิมก็ออก เพราะว่าเวลาขนส่งเหล็กเนี่ยแค่อยู่บนรถแล้วนะแล้วฝนตกใส่รถเหล็กเนี่ยนะ เอามาส่งหน้างานมันก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าหน้าฝนถ้าเลี่ยงได้อย่าเพิ่งไปต่อเติม อันนี้ผมบอกถ้าคุณแบบซีเรียสนะแต่ถ้าคุณเข้าใจมันอย่างที่ผมอธิบายไปมันจบอ่ะทีนี้เหล็กเป็นสนิมก็ผ่านไปต่อไปคุณผู้ชม เมื่อกี้คุยเรื่องคานทิ้งไว้เนาะซึ่งคานตรงนี้คุณผู้ชม พอมันอมปูนอมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีขนาดเท่าไหร่นะเมื่อกี้30 กว้าง 20 โดยประมาณนะครับเราสามารถออกแบบได้นะ เช่น คุณอาจจะใช้ของผมใช้ 4 เส้น อันนี้คือมาตรฐานเลย คุณอาจจะเพิ่มเป็น 6 เส้นอะไร แล้วแต่ขึ้นอยู่กับวิศวกรคำนวณเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณด้วย แต่ 4 เส้นแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอ่ะทีนี้ที่ผมกำลังเหยียบอยู่นี่นะครับ หรือตะแกรงสี่เหลี่ยมที่ช่างเขากำลังทำกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กพื้นนะครับ จริงๆเนี่ยส่วนมากแล้วเขาเอาไวเมดก็ได้ไวเมดเนี่ยจะเป็นม้วนๆเป็นตะแกรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่ต้องมานั่งผูกให้เมื่อยนิ้วไม่ต้องมาจ้างคนงานให้เต็มเนี่ยคุณผู้ชมดูง่ายเลยพี่สองคนนี้ก็เป็นพี่ผู้ชายแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆค่าแรงอ่ะผมว่ามีแล้วแหละวันหนึ่ง500 บาทเอาอย่างน้อยๆอ่ะโดยประมาณเนี่ยนะนี่ฝั่งนี้อีก3ท่านคุณผู้ชมอ่ะ5ท่านเห็นไหมสมมุติว่าวันละ500เท่าไหร่ละ5 5 2โอ้คิดเลขไม่ทันเลยตอนนี้ <laughs> ประมาณก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับ นะ5 5 25 2,500เนาะไม่รวมค่ารถค่าข้าวค่านู่นค่านี่อะไรก็ว่าไปทีนี้ถ้าเอาไวเมดมาวางเนี่ยนะครับแค่10 นาทีก็เสร็จแล้ว นะครับแต่อันเนี้ยผูกก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงใช้ ค่าแรงเยอะแต่ความแข็งแรงมันก็ต่างกันคุณผู้ชมนะครับทีนี้ถ้าไวเมดเหล็กมันก็จะได้ประมาณ4มิลแอดมันก็จะได้ประมาณ20อะไรประมาณนี้แต่อันนี้เราสามารถทำระยะแอดได้นะครับเหล็กเราก็เพิ่มขนาดได้ก็เป็นเหล็ก9มิลนะครับต้องมานั่งผูกมานั่งอะไรแต่ถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่ายังไงดีอ่ะก็ หลาย ๆ ท่านเนาะผมเห็นหลาย ๆ หน้างานปัจจุบันผมเห็นใช้ 9 มิลกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ หน้างานต้องบอกว่ามันมีอุปสรรคยากง่ายแล้วแต่หน้างานเนาะถ้าใช้เหล็กไวเมดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้แบบพื้นที่โล่งๆเนาะที่แบบไม่ต้องมีปัญหาอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบมีถังแซดอยู่มีอะไรอยู่เนี่ยนะครับ โครงสร้างที่มันแข็งแรงกว่ามันก็ช่วยได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูตะแกรงกันสี่เหลี่ยมตรงนี้กันเนี่ยแอด เห็นไหมฮะแอดประมาณ ดูจากสายตาเนาะ15 เซน15 เซน15 เซนตะข่ายจะค่อนข้างถี่จะใช้เหล็กค่อนข้างเยอะแล้วก็จะใช้เวลามัดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่เหล็กพวกนี้เนี่ยเมื่อเทอมปูนแล้วคุณผู้ชมมันก็จะมีความแข็งแรงในตัวของเขาเองด้วยเพราะว่าเหล็กมันเส้นใหญ่ถูกไหมเหล็กไวเมดเอา4 มิลเปรียบเทียบกับ9 มิลก็ต่างกันเกินเท่าตัวแล้วเนาะแล้วระยะแอด ถ้าแบบสำเร็จรูปก็แอดต้อง20 25เดี๋ยวนี้แอดเลื่อนมา15ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบละกันคุณผู้ชมเนาะอย่างตรงนี้ เมื่อเทปูนไปแล้วเนี่ยปูนเนี่ยจะอมที่ใต้เหล็กด้วย นะครับปูนต้องอมที่ใต้เหล็กด้วยแล้วต้องปูนต้องอมบนเหล็กด้วยนะครับดังนั้นความหนาของการเทพื้นตรงนี้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ10 เซน covering ข้างล่าง5ข้างบน5อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเทหนากว่านั้นได้ไหมได้ก็15 เซนก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบแล้วกันเทหนาก็ใช้ปูนเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับจบ finishing ของคุณต้องปูกระเบื้องไหมต้องทำทรายล้างไหมทำคอนกรีตสแตมป์ไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับต้องเผื่อระดับจบ finishing ด้วยเนาะทีนี้ เวลาเรามาตรวจหน้างานเนี่ยส่วนมากเราก็ต้องตรวจระยะแอดแล้วก็ต้องดูเหล็กว่าใส่ครบไหมนะครับเหล็กที่เอามาต่อกันเนี่ยนะครับระยะทาบมันได้ระยะไหมเนาะ ก็ต้องมาตรวจมาดูเนาะอย่างตรงนี้เนี่ยสังเกตช่างเขาเอาไม้หนุนไว้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องให้เหล็กมันตกลงไปแต่ถ้าเอาจริงแล้วก็ต้องมีลูกปูนทำลูกปูนหนุนไว้ก็ได้นะครับลูกปูนก็ทำไม่ยากเนาะ บางที่ก็เอาก้อนหินก้อนอิฐอะไรมามันก็จะไม่ค่อยได้ระดับมันจะไม่ค่อยได้ระดับเท่าไหร่ถ้าลูกปูนมันจะได้ระดับนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูเรื่อยๆนะครับมาดูเรื่อยๆสำหรับบ้านหลังนี้เนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้ลูกค้าทำเขื่อนกันดินสไลด์รอบบ้านเลยเพราะว่าดินสไลด์รอบบ้านเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วก็ต้องบอกว่ามันแก้กันไม่จบนะครับอย่างดินตรงนี้เนี่ยเราขุดขึ้นมาเป็นกองเลยคุณผู้ชม นี่นะฮะโรงรถก็ทรุดดินรอบบ้านก็ทรุด นี่เราเริ่มลงเข็มให้แล้วนี่คุณผู้ชมนี่มีเข็ม มีเสาเข็มมีอะไรละอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยคุณลูกค้าแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้โอ้เยอะมากเลยคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเหล็กนี่เยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะครับจะพามาดูบ้านใหญ่ๆสวยๆแบบนี้อีกแล้วก็พามาดูหน้างานแบบนี้อีกได้ความรู้ได้ประสบการณ์กันไปใครอยากต่อเติมบ้านเหมือนเดิมเลย add ไลน์ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 ผู้สูงวัยผู้สูงอายุ add ไลน์ไม่เป็นให้ลูกหลาน add ได้โทรหรือโทรมาถามน้องๆแอดมินก็ได้น้องแอดมินใจดีนะแล้วก็ใจเย็นด้วยเขาจะค่อยๆแนะนำว่าเดี๋ยว คุณตาคุณยายอะไรก็ว่าไปขอโทษนะเข้ากดทางนี้นะเข้าตรงนั้นต่อเห็นตรงนี้ไหมกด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 พิมพ์ add ไลน์พิมพ์ไม่ยากปัจจุบันนะครับคุยกันก็ได้ยกหูโทรคุยกันก็ได้นะครับแล้วก็ให้เรามาสำรวจหน้างาน ซึ่งค่าสำรวจหน้างานเนี่ยนะเริ่มต้นแค่ 2,000 บาทเอง 2,000 บาทเนี้ยรวมค่าน้ำมันรถนะรวมค่าแรงพนักงานนะครับแล้วก็มาสำรวจหน้างานให้หมดเลยนะครับดึงตลับเมตรให้อะไรให้เรียบร้อยเนาะให้คำแนะนำที่หน้างานอีกช่วยออกแบบช่วยดีไซน์อีกช่วยแนะนำวัสดุอะไรต่างๆ มากมายนะครับจากนั้นกลับบ้านไปนะครับกลับบริษัทไป <laughs> กลับบริษัทไปทำใบเสนอราคาส่งให้อีกไม่เกิน 1 สัปดาห์ได้ใบเสนอราคา ถ้าบ้านเล็กๆน้อยๆก็ 1 วันนะครับถ้าทาวน์โฮมหน้าบ้านเล็กๆ 1 วัน บ้านเดียวทำหลังคาหน้าบ้าน 1 วันส่งให้เลยทันใจอย่างแน่นอนนะครับพอได้ใบราคาแล้วคุณลูกค้าดูราคาเปรียบเทียบนิดหน่อย ปรับลดนิดหน่อยนะครับถ้าราคาสูงไปมาขอส่วนลดได้อีกนะครับยินดีให้บริการเรามีผู้บริหารที่คอยอนุมัติงานคอยตรวจงานให้กับพนักงานทุกๆ คนไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็คุณลูกค้ามั่นใจสบายใจได้ว่าพนักงานเราทุกคนเข้าสำรวจหน้างาน ตรวจงานช่วยควบคุมดูแลช่าง แล้วก็ส่งมอบงานครบทุกหลังนะครับเราไม่เคยทิ้งงานไม่มีประวัติทิ้งงานอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ